ทำอะไรคะวันเนี้ย
อ๋อ วันนี้จะทานปูหลวงค่ะ
อะไรบัวหลวง
ปูหลวงค่ะ
ปูหลวง
ค่ะ
ปูหลวง
ค่ะ
แล้วนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้อะไรนะหมูฉาดละลายกะทิค่ะ
อ๋อทำไมล่ะคะต้อง
เวลาใส่ในหม้อ เวลาจะเคี่ยวกะทิอะค่ะ
เคี่ยวเคี่ยว
เคี่ยวค่ะ
อ่า
จะจะได้ไม่ต้องคนยากๆค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนี้หมูบวชหมูหมูบวชละลายกะทิค่ะ
อืม
อะไรนะ
หมูบวชละลายกะทิค่ะ
หมูบวช
ค่ะ
หมูบด
อะไรนะ
หมูบวช
หมูบูดแล้ว
หมูบวช
คือมันบูดแล้วกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะ
มันคือหมูอะไรอ่ะ
หมูบวชค่ะ
ก็มันบูดแล้วมันกินไม่ได้นี่
ไม่ใช่หมูบวชที่เขาทำกับข้าวอะค่ะ
อ๋อหมูบด
ค่ะ
ไม่ใช่หมูบวชไม่ใช่หมูบูด
หมูบวช
เออแล้วแกงอะไรเนี่ย
แกงปูหลวงค่ะ
ไม่
ฮะ
ปูหลวง
ปูหลวม
ค่ะ
ปูหลวมแสดงว่าปูมันปูมันไม่ปูมันไม่ครับใช่ไหม
ไม่ใช่ปูหลวง ปูหลวงนะคะเรามาเคยได้ยินปูหลวง
จะ
ปูหลวงไหมคะ
ไปพูดอย่างนั้น
ปูหลวมปูหลวมก็คือ
ไปพูดปูหลวมเดี๋ยวไอ้โหน่งเครื่องนะไปพูดปูหลวมเออ
โอ้ไปฝากไอ้โหน่งอ๋อปูหลน
เฮ้ยเออ
ค่ะ
ปูหลนเดี๋ยวไปฝากไอ้โหน่งด้วย
เออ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 เยอะเยอะ
ไปฝากไอ้โหน่งด้วยปูปูอะไรนะ
ปูหลวงค่ะ
ปูหลวม
ปูหลวม
ปูหลวมไม่โอ้
หนูใช้หม้อได้หรือยังคะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยปูหลวมอันนี้อะไรนะ
เออ มันจะ
อันนี้
โอ้ยไม่ละเหมาะ
หมูบัว
หมูบวกเอออ่าไปใส่ไปหมูบวกแล้ว
อ้ายเอาตอนนี้ปล่อยเขาคนคนไปก่อนนะคะ
ตอนนี้หนูเคี่ยวก่อนนะคะ
ค่ะเออเคี่ยวแล้วกันเดี๋ยวมาใหม่
ค่ะ
อ้าวตอนนี้ก็
กะทิเดือดแล้วนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะหมูก็อืม
เราก็จะใส่อันนี้หวานแดงค่ะ
ค่ะใส่ได้เลยนะคะทีนี้เราก็รอให้หอมแดงนี่คือสุกก่อน
สุกก่อนนิดนึงค่ะ
ค่ะแล้วแล้วเราก็ค่อย
ก็ใส่ปูค่ะ
ค่ะได้ค่ะรอแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ เราเดือดอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะอ้าวมา
นี่เดือดแล้วนะคะ หนูกำลังจะใส่ปูแล้วค่ะ
เอ่อหอมก็สุกแล้วอืม
ค่ะอันนี้ค่ะปูของหนูนะคะ
ค่ะ
ดูสิคะ น่ากินมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ด้วย
อันนี้ของเราปูจืดนะคะ
ปูเจือกค่ะ
อ่าอ่าใส่ได้เลยค่ะ
ใส่แล้วค่ะ โอ้มีน้ำอยู่
โอ้เกือบเทลงอีกแล้ว
มีน้ำอยู่ก็ไม่ต้องเท
สูตรใครกระสดมัน
ใช่แล้วค่ะ แต่นี่หนูปรุงไปแล้วนะคะ แต่หนูไม่ให้ดูแล้วตอนปรุงน่ะ
อืม
ไม่เยอะ
อ่า
ก็สุดท้ายก็อันนี้มีอันนี้อีกนะคะ
อ่า นี่กระดอง
อันนี้อันนี้ปูกระดองค่ะ
กระดองปู
กระดองปูค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ใส่อะไรคะ
ยะไข่หมูหมูฉะค่ะ
อ่า หมูสับที่ปรุง
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค โอ้นี่สูตร
อันนี้จะใส่แล้วนะคะ
ค่ะ นี่สูตรของเราค่ะ อ่า เดี๋ยวเราคนปูสักแป๊บหนึ่งทีนี้เราก็จะตามด้วยผัก
เดี๋ยวจะตามด้วยผักนะคะเดี๋ยวรอ
คนได้เลยปูไม่เป็นไรค่ะ ไม่คาวกดคนไปได้เลย มันจะได้ทั่วๆ อืม อืม
นี่นะคะ
เนื้อเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม เป็นสีแดงๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะฮะ
มาดูอีกทีนะคะ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ปูสุกแล้วนะคะ
เปลี่ยนสี
กำลังจะใส่อันนี้อะไรนะ
หอม
อันนี้หัวอะไรนะ
หอมหัวใหญ่
หัวหัวใหญ่ค่ะ
เราชอบ เราชอบ
ใช่อันนี้เราชอบเราเสริมเองค่ะ
ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราจะผักลงแล้วนะฮะ
ก็อันนี้ค่ะ
พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกหยวก อันนี้เราชอบ
ใช่ค่ะ ใส่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีอันนี้ด้วยค่ะ
อ่า ลูกโดด
ลูกดัว
พริกพริกขี้หนู
พริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูฉวง
อืม
นี่นะคะโรยไปเลยค่ะ
ค่ะ
ความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวตบท้ายตอนจะเสร็จค่อยมาถ่ายอีกที
ได้ค่ะ เรากำลังเปื่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะค่ะเรากำลังเปื่อยแล้วแล้วก็สุดท้ายจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ เราใส่ทีหลังเพราะว่ามันจะได้ไม่ฉุนเกิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้
เสร็จแล้วค่ะ
พร้อมทาน เดี๋ยวมาดูตอนทานนะฮะ
มาดูตอนทานนะคะมีใครทำบ้าง
น่าจะน่า น่า น่าจะน่ากลัวมาก ใส่ข่า อันนี้เราอยากใส่ข่า ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด อยากใส่แล้วก็ใส่ไปเถอะอืม
ใส่ได้หมดเลยค่ะแล้วแต่อันนี้ฉวดเราค่ะ
อืม อ่า อยากใส่ปลาก็ใส่ อืม
ฉวดฉวดฉวดในบ้านเรานะคะ
ค่ะ สุกบ้างเราค่ะ
ค่ะ
อ่า โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนกินนะคะ
ค่ะ
อ้าว เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะอืม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะ
อ่า โอ้ย น่ากินค่ะ
น่ากินไม่น่ากินไม่รู้ค่ะแต่หนูหลายหลายแล้วค่ะ
อ่า อะไรนะ
หนูน้าหลายหลายแล้วค่ะ
อื ม อ่า อ่า เดี๋ยวตักกินได้เลย นี่เราใส่เครื่องใส่ข่าตะไคร้ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมทานนะคะ
พร้อมทานแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนกิน
ท่านผู้ชมคะพร้อมแล้วนะคะหาที่ได้เลยค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วนะคะ